ประกอบฟันบน ประกอบฟันล่าง เมกะโรดอน นักล่าแห่งท้องทะเล อย่ากระแทกชน โอ้โหวิ่งฝ่ากันนี่อย่าสวมวิญญาณความโหดว้าววิ่งอกใบมีด ลูกกระตา ติดตั้งหัวหงอนอย่า โอ้โหนี่มันพันปักษา เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Dino Robot Infinity ประกอบจักรกลไดโนเสาร์ต่อสู้กันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้เห็นเจ้าหุ่นยนต์ทีเล็กสีแดงที่สามารถรวมร่างกับไดโนเสาร์ตัวอื่นได้อย่างมากมายกันเลยทีเดียว ออกมานี่ดูดีแล้วก็พลังการต่อสู้น่าสนใจสุดๆไปเลยนะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการลองรวมร่างสิ่งที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์กันบ้างสิเราจะมารวมร่างเจ้าเมกะโลดอนจากกลฉลามยุคดึกดำบรรพ์มาดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะมีพลังการต่อสู้ที่น่าสนใจขนาดไหนกันนะก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาติในการประกอบร่างเข้าต่อสู้ในวันนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะพร้อมที่จะรับชมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะนี่เมกะโรดอนไปเลยเพื่อนโอ้เป็นตัวแบบไหนเอ่ยเริ่มประกอบจากส่วนหัวของเจ้าเมกะโรดอนดูสินี่ลูกกระตาก่อนเลยเพื่อนฟริ้งเข้าไป จากนั้นก็มีจมูกสำหรับการรับสัมผัส แล้วก็เหมือนจะเป็นแม่ด้านล่างของกรามนี่ใหญ่ๆครับผมปริง จากนั้นก็ตรงนี้นี่เป็นกรามแน่นอนเฮ้ยจากนั้นก็เหมือนจะเป็นไฟฉายติดหัวหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ส่วนของบริเวณแม่ตรงศีรษะบนหัว ประกอบฟันบนประกอบฟันล่างตรงโหนกหัวครับผมเฮ้ยต่อไปก็เป็นส่วนของลำตัวคล้ายๆกับเรือดำน้ำกันเลยนะตัวใหญ่แบบนี้แม่มีคนเข้าไปอาศัยได้ครับผมประกอบส่วนลำตัวเหมือนเรือดำน้ำนี่ด้านหลังด้านล่างครับผมส่วนตรงท้องต่อไปเป็นด้านของ ครีบประกอบอุปกรณ์ภายในไว้สำหรับระบายความร้อนอันนี้ก็ฐานของครีบติดครีบไปครับผมแล้วก็ส่วนด้าน ด้านหน้าอันนี้นี่เบอร์เรอร์เทอร์เลยนะปริงแล้วก็คีบฉลามตรงหลังตรงนี้ด้วยเพื่อนฟรึบแล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นที่จับหรือท่ออะไรสักอย่างหนึ่งเอ้ยเท่านั้นยังไม่พอนี่มันจรวดตอร์ปิโดครับผมปริงเป็นแบบว่าอาวุธของเจ้านี่ส่วนของท้องลากฐานยาวๆส่วนท้ายและเพื่อนอันนี้เหมือนเป็นแม่หางเสือเรือดำน้ำ ประกอบคีบให้สมบูรณ์เท่านั้นยังไม่พอนะเพื่อนอุ้ยต้องปิดตรงนี้หน่อยแล้วก็ตรงนี้โอ้โหอยู่ด้านหลังช่วยในการเร่งเครื่องครับผมอันนี้เป็นท่อแล้วก็ อะไรโผล่มาก็ไม่รู้ปิดส่วนนี้ให้เรียบร้อยได้เวลาประกอบส่วนครีบหางอุ้ยใหญ่เบ้อเร่อจากนั้นก็เก็บรายละเอียดตรงนี้อุ้ยใบพัดมานะจ้าเมกะโรดอน นักล่าแห่งท้องทะเลโอ้ยว่ายน้ำเฮ้ยโคตรสง่างามครับผมท่าการโจมตี อย่าหัวกระแทกครับผมแม่เป็นสัตว์ทะเลที่โหดร้ายจริงๆเฮ้ยงับ งับ ท่าที่3อุ้ยคลื่นฉลามครับผม ยังกระวับได้ต่อไปก็นี่อุ้ยเงามืด อู้นักล่าที่รวดเร็วว่องไวท่าอะไรวะเนี่ย ว่ายไปว่ายมาครับผมอุ้ยจู่โจมกระแทกไม้ตายเมกะโรดอน งับงับงับพุ่ง โอ้โห พลังป้องกันหน่อยสินี่ก็คืออุ้ย เฮ้ยเป็นการยิงแฟลช ศัตรูนี่มองไม่เห็นนะผมยิงไม่โดน <laughs> พลังพุ่งใต้น้ำโอ้โห เกิดคลื่น ฟองกระจุยเมกะโรดอนนี่สามารถกระโดดได้ด้วยล่ะเป็นการแบบว่าหลบกระสุนแม่พุ่งขึ้นด้านบนอย่างรวดเร็วเราจะลองนำเจ้าตัวนี้ไปสู้กันก่อนเมกะโรดอนปะทะโมซาซอรัส สัตว์ใต้น้ำปะทะกันโอ้โห เป่ายิงฉุบเอาค้อนไปก่อน อู้ชนะโมซาซอรัสอย่ากระแทกชนโอ้โหวิ่งฝ่ากันนี่เจอแบบว่าตอร์ปิโดเลือดลด ออกกระดาษครับผมเฮ้ยชนะอีกแล้วเพื่อนอย่าคลื่นโซน่ากระแทกโอ้โห เจ้าโมซาซอรัสกำลังจะสิ้นชีพเอาค้อนไป ดูสิเฮ้ยกระดาษครับผมโอ้ยกระแทก จากนั้นโดนยิงโอ้โหปืนติดหลังค่อนข้างจะสูสี ออกกันไกลครับผมเฮ้ยชนะโมซาซอรัสอย่าคลื่นฉลามโอ้ย กระแทกปล่อยคลื่น ถึงกับลอยกันเลยทีเดียวนะโคตรเท่ครับผมแม่เจ้าเมกะโรดอนนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเดี๋ยวเราจะต้องลองเปลี่ยนร่างพิเศษเฮ้ยอุ้ยมีร่างแบบอสูรแดงครับผมไม่มี skin นะตัวนี้เอาละเปลี่ยนร่างพิเศษเมกะโรดอน มาใส่เครื่องครับผมอย่า สวมวิญญาณความโหดว้าวอุ้ยงอกใบมีดว่ายทีนี่มีคลื่นกระแทกครับผม skill แรกอุ้ยอุ้ยใครเจอเรานี่บอกเลยว่าตัวขาดแน่นอนเลยนะใบมีดติดขนาดนี้ skill ที่2เฮ้ยกัดอุ้ยหางสะบัดเป็นการฟันนะผมงับฟิง <laughs> skill 3โอ้ยขึ้นใบมีดใต้ท้องทะเล อย่า เท่ที่สุดเลยเพื่อนท่าพิเศษงับตวัดขึ้นพุ่งโอ้วยิงตอร์ปิโดเฮ้ยเป็นท่าที่ โหดมากเลย <laughs> หมายตายเมกะโรดอน พุ่งพุ่งตัด แหวกทะเลครับผมโอ้ยกลายเป็นชิ้นแน่แกเอ๋ยพลังป้องกัน นี่ด้วยความว่องไวหลบกระสุนเอาเองพลังพุ่ง ว้าวเฮ้ยพุ่งโคตรแรงครับผม ธรรมดาที่ไหนละเนี่ยกระโดดแม่อันนี้ธรรมดา <laughs> อยากใช้ตัวนี้ไปสู้เหลือเกินถอดออกก่อนนะเพื่อนตอนนี้กลับมาเป็นเมกะโรดอนธรรมดารวมตัวกับตัวพิเศษไม่ได้ครับผมเฮ้ยเจ้าเมกะโรดอนนี่มีแค่ร่างเดียวอย่างนั้นล่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ขอแถมให้อีกตัวหนึ่งนะเราจะมาประกอบเจ้าตัวนี้แม่ไรนิ่งพาราซอ มาเลยจ้า เจ้าหัวหงอนพลังแบตเตอรี่ไฟฟ้า เราจะเริ่มประกอบจากตรงลำคอก่อนนะนี่ที่เก็บประจุไฟฟ้าครับผมเฮ้ยชึบปริง3ข้อจากนั้นก็ตรงคางไปก่อน ส่วนอันนี้ ข้อต่อครับผมแล้วก็ที่ปิดตรงนี้ มาจากนั้นลูกกระตาติดตั้งหัวงอนอุ้ยต่อไปลำตัวแม่สื่อให้เห็นถึงกระแสไฟฟ้าเลยนะ ชิ้นนี้ไปก่อนแล้วก็ปิดบริเวณตรงท้องแล้วก็ด้านในรอยต่อผมนี่ส่วนหลังอันนี้ก็เหมือนจะเป็นข้อต่อส่วนแขน ปิดหลังให้สนิทแล้วก็ตรงคอผมปริง มาได้เวลาการพ่วงอุปกรณ์แบตเตอรี่ต่อสายไฟชาร์จแบตแล้วก็ถ่าน2ก้อน ไว้ชาร์จกระแสไฟฟ้าขั้วบวกขั้วลบติดไปแล้วก็ส่วนด้านใน อันนี้ก็ส่วนท่อนแขน โอเคปริงจากนั้นก็เป็นส่วนที่บริเวณตรงมือครับผมเป็นมืออันนี้ก็โอ้โหข้อแขนโอเคแล้วก็ ข้อเท้า นี่ต้นขาอันใหญ่แล้วก็มือเหมือนจะเป็นใส่ถุงมืออะไรอยู่นะกันไฟฟ้ารั่ว <laughs> ขาของเจ้าหัวหงอน ติดตรงนี้เก็บความเรียบร้อยเอาละปิดให้สนิทอันนี้ก็ หุ้มเกราะเข้าไปมีแบบว่าตรงท่ออะไรไม่รู้ปิดบริเวณต้นขากัน ได้เวลาการประกอบหางให้ครบสมบูรณ์นะผมปราบปราบมา หัวหงอนกระแสไฟฟ้าโคตรเท่โอ้ยดูสิเกิดมาเพื่อ โจมตีด้วยกระแสไฟฟ้าเลยนะฉากหลังนี่โคตรอลังการถ้าโจมตีท่าแรกครับผม อุ้ยเป็นปืนใส่ฟ้าจิ้วจิ้วจิ้ว ท่าที่สองว้าว ไฟฟ้ารอบตัวปล่อยคลื่นแม่เป็นตัวที่ใครก็เข้าใกล้ไม่ได้นะ หางเรืองแสงกันด้วยท่าที่สามว้าวโอ้โห เปลี่ยนโหมดตรงขาครับผมท่าพิเศษอย่า กระแสไฟฟ้าแล้วก็พุ่งว้าวท่าไม้ตายเจ้าหัวหงอน จิ้วจิ้วปืนกระแสไฟฟ้าโอ้ยพุ่งใส่ โอ้ย ก็เป็นแบบว่าธรรมดาธรรมดาดีนะโลบาเลียโอ๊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 ยว้าเอาตายเฮ้ยเปลี่ยนแบตเฮ้ยฟื้นคืนชีพสามารถ เปลี่ยนแบตได้ถ้าเกิดมรณะ ถ้าพุ่งว้าวเปลี่ยนตัวเองเป็นคลื่นไฟฟ้า หายตัวไปเลยนะกระโดด ธรรมดามากต่อสู้กันดูสินี่คู่ต่อสู้คืออุ้ยทีเล็กทหารทีเล็กทหารปะทะ หัวหงอนสายฟ้าเอากระดาษไปเจออะไรเอ่ยเจอค้อน เรียบร้อยเฮ้ยหมัดไฟฟ้าอุ้ยลากถูว้าวตัวถลอกโอ้โห พ่นสายฟ้าใส่พลังกันไกลดูสิเฮ้ยเจอกระดาษ หมัดโอ้ยพ่นกระแสไฟแรงสูงช็อตเกือบตายเลือดหายหมดเจ้านี่ไม่ธรรมดาเลยนะพลังค้อนนะผมเอ้ยกันไกลอย่า โอ้ยไฟฟ้าดึงเข้ามาช็อตแล้วก็ฟ้าผ่า ยูวินชนะใสๆยังไม่ได้เห็นการโจมตีของทีเล็กทหารเลยเมื่อกี้ได้เวลาการเปลี่ยนร่างครับผม skin ไม่มีการรวมร่างของโอ้โหไดโนเสาร์ไม่มีมาเปลี่ยนร่างพิเศษตัวสายฟ้า ใส่เข้าไปหมุนหมุนอย่า แปลงร่างโอ้โห ตัวนี้กระแสไฟแรงสูงโอ้โหเท่โคตรท่าที่หนึ่งอย่าบอลสายฟ้า โอ้โหยิงออกไป3ทางครับผมท่าที่สองเฮ้ยปั๊มฟ้าผ่าแรงจริงๆควบคุมไฟฟ้าได้เป็นเจ้าแห่งสายฟ้าเลยนะขอยกให้ท่าที่สามอย่าโอ้โหนี่มันพันปักษา <laughs> นี่จีด ท่าพิเศษอย่ารวมกระแสไฟ ว้าวฟ้าผ่าโอ้โหเป็นคลื่นท่าไม้ตายหัวหงอนตัวพิเศษอย่าตัดสายฟ้า ย่าโอ้ยผ่านลงมาอีกคราวนี้บาเลียน่าจะไม่ธรรมดานะดูสิเฮ้ยโล่ไฟฟ้าโอ้ยปัดป้องทุกอาวุธ <laughs> พลังพุ่งกระแสไฟ เฮ้ยโอ้โหเดอะแฟลตอย่าฮ่า โคตรยอดเยี่ยมฟิวฟิวนี่การกระโดดวิแบตเตอรี่แรงนี่กระโดดได้โคตรสูงโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เรียกได้ว่าเจ้า2ตัวนี้นี่โคตรถูกใจจริงๆเดี๋ยวในคราวหน้าเราจะมาทำการประกอบเจ้าไตรเซราทอปดูกันว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันนะแล้วก็อาจจะเสริมเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งในหน้านี้อยากจะเห็นตัวอะไรเป็นตัวที่2ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจูบจูบ